เรามาเริ่มต้นจาก นะมาดูสถิตินะโควิด -19 กัน นะ1 สิงหา 64 เมื่อวานนี้ ยอดติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลก198 ล้าน7 แสนกว่า วันเดียว5 แสนกว่า จำนวนผู้เสียชีวิต4 ล้าน2 แสนกว่าวันเดียว นะ 8,000 กว่า นะ ผู้รักษาหายก็179 ล้าน4 แสนกว่านะก็ หายก็ไม่น้อยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นก็ อย่าไปตกอกตกใจมากท่านใดติดเชื้อโควิด นะแต่ก็อย่าไปประมาทนะ อย่าไปประมาทเพราะว่าก็มีผู้เสียชีวิตอยู่บ้างนะ ผู้หายนี่เยอะกว่าละผู้ที่หายนี่เยอะ แต่ว่าผู้ที่เสียชีวิตนี่ก็ จะว่าไป4 ล้าน 2ก็ไม่น้อยแต่ว่าเมื่อเทียบกับสัดส่วนที่หาย179 ล้านก็เป็น สัดส่วน 2% ของผู้ติดเชื้อนะ เป็น 2% ของยอดติดเชื้อทั้งหมดถ้ายอดติดเชื้อทั้งหมด 100% เนี่ย นะ ยอดติดเชื้อทั้งหมดเนี่ย 100% เนี่ย เสียชีวิต 2% หาย 90% นะ ที่หายใน 90% เสียชีวิต 2% แล้วก็ยังรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก 8% ตอนนี้เป็นอย่างเงี้ย นี่ขนาดว่าแต่ว่าด้วยการติดเชื้อมันเยอะไง พอติดเชื้อเยอะมากๆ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 เนี่ย 8% ก็ล้นโรงพยาบาลนะ 2% ก็เยอะนะ4 ล้านกว่า 2% ก็4 ล้าน 2เสียชีวิต4 ล้าน 2นอนโรงพยาบาลกัน 8% ใน15 ล้าน15 ล้าน 8% ใน15 ล้าน คนก็ล้นโรงพยาบาลกันนะ เนี่ยมันเป็นสภาพที่โอ้โหหนัก นะเพราะว่าคนติดเชื้อกันเยอะนะ จะไปนอนโรงพยาบาลกันหมดแต่มันไม่ได้นะ โอ้เลยต้อง นะเรียนรู้การ พึ่งตนนะเอาละส่วนหนักก็ไปนอนโรงพยาบาลส่วนที่ไปไม่ได้นี่ก็ต้องพึ่งตัวเองให้ได้นะ เรียนรู้การแพทย์พึ่งตน นะจะเป็นคำตอบที่จะทำให้ชีวิตเราอยู่รอด เรียนรู้การแพทย์พึ่งตนให้เราพึ่งตัวเองได้ นะหนักก็ค่อยไปโรงพยาบาลเมื่อไปโรงพยาบาลถ้าให้ดีก็ การแพทย์แผนปัจจุบันก็ใช้การแพทย์ แผนอื่นๆนะ บูรณาการร่วมไปด้วยแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนต่างๆนะแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือก นะแพทย์พื้นบ้านนะที่มีความ นะเชื่อถือได้นะที่มีประสิทธิภาพนะ เอาไปบูรณาการร่วมกันมันจะ ประสิทธิภาพดีแล้วก็เบาภาระนะ ประสิทธิภาพดีแล้วก็เบาภาระดี นะก็จะ ทำให้สู้ได้นะทำให้สู้ได้ สู้โควิดได้ที่สำคัญการป้องกันนี่แหละนะต้องช่วยกันเต็มที่เลย ช่วยกันป้องกันให้เต็มที่ป้องกันไม่ให้ติดเชื้อนี่เป็นเบอร์หนึ่ง แล้วก็ติดมาแล้วก็รักษาอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้การแพทย์ผสมผสานเข้าไปนะ ใช้แพทย์ผสมผสานเข้าไป อะไรพึ่งตัวเองได้พึ่งตัวเองนะ อะไรพึ่งตัวเองได้ก็พึ่งตัวเอง อะไรพึ่งตัวเองไม่ได้ต้องไปรักษาก็ถ้าใช้การแพทย์ผสมผสานกันจะดี การแพทย์แผนปัจจุบันก็ผสมผสานแพทย์แผนไทยทางเลือกพื้นบ้าน ต่างๆนะที่มีประสิทธิภาพนะแล้วก็ผสมผสานกัน นะเป็นเรื่องที่ดี นะ วันนี้เพิ่งจะเห็นสื่อแววไวบ้างนะอาจารย์กำลังนึกอยู่ในใจสื่อเนี่ยเขาไม่ค่อยแววไวนะกำลังว่าจะจะบอกยังไงคิดอยู่ในใจเหมือนกันนะมันต้องแววไวบ้างนะบางทีอาจารย์ขึ้น powerpoint ไปบางเรื่องยังไม่ไปก็มีนะอาจารย์ขึ้น powerpoint ไปอาจารย์เลิกพูด powerpoint อาจารย์ขยายเรื่องอื่น นะต้องแววไวนะอย่าถูกหลอกนะสิริมหามายา ขึ้น powerpoint ไปว่าจะพูดตาม powerpoint บางทีก็พูดไปนิดนึงเสร็จแล้วก็ไปเรื่องอื่นเลยนะจิ๊บเรียบร้อยแล้วนะ ขยายรายละเอียดไปแล้วเนี่ยนะถ้าแววไวได้ก็ดีเนาะ ต้องฝึกความแววไวอย่าไปเผลอเผลอเพลินเพลินไปเรื่อยนะ อาจารย์นึกอยู่ในใจอยู่ว่าอาจารย์ ขึ้น powerpoint มาที่เรื่องข่าวนะแต่อาจารย์ยังพูดเรื่องการแพทย์ผสมผสานอยู่เลยนะ สื่อเขาก็ ไปที่เรื่องข่าวนะเสร็จแล้วอาจารย์ก็ไม่พูดเลยข่าวตอนนั้นนะก็พูดเรื่องการแพทย์ผสมผสานไปเรื่อยนะ ปรากฏว่าช้านิดนึง เขาไม่แววไวแต่อีกสักพัก สติดีนะ อีกสักพักสติดีสวิตช์มาที่หน้าอาจารย์เนี่ยใช้ได้ <laughs> ฝึกฝนไปฝึกฝนไปมันต้องแววไวนะถ้าเผลอๆฟุ้งไปเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยแล้วเลยนะ แล้วเลยแหละนะ <laughs> แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะความแววไวอย่างนี้นะ เมื่อกี้อาจารย์พลิกไปเรื่องข่าวแต่อาจารย์ไม่ไปพูดข่าว กำลังจะพูดเรื่องข่าวเสร็จแล้วก็มาพูดการแพทย์ผสมผสานใหม่ นะ เขาสวิตช์ไปที่ข่าวระยะหนึ่งเห็นอาจารย์ไม่พูดเรื่องข่าวก็เลยสวิตช์มันที่หน้าอาจารย์ก็ถือว่าใช้ได้นะ ก็ถือว่า แววไวขนาดนี้พอเป็นพอไปนะใช้ได้ <laughs> สวิตช์กลับมาที่หน้าอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์พูดเป็นเรื่องไหนบ้างก็ไม่รู้นะบางทีนะอาจารย์ขึ้น powerpoint บางเรื่องแล้วอาจารย์ก็ไม่พูดเรื่องนั้นนะพูดเป็นเรื่องอื่นนะต้องแววไวเหมือนกันนะหรือบางทีอาจารย์ไปที่ powerpoint แล้วก็ควรจะ สวิตช์ powerpoint หรือว่าสวิตช์ไปที่ มันมีเนื้อหาต่างๆก็ แววไวเอากันแล้วกันนะ มันไม่ได้ 100% หรอกโลกนี้พร่องเป็นนิดนะ โหสุดยอดจริงๆระดับพระพุทธเจ้านู่นแหละนะ ขณะพระโพธิสัตว์ยังจะไม่แววไวเท่าพระพุทธเจ้าเลยนะ <laughs> ไม่ต้องกังวลหรอกนะสุดยอดที่สุดแววไวที่สุด ได้ข้อมูลเร็วที่สุดกับพระพุทธเจ้าสมบูรณ์ที่สุดละพระพุทธเจ้าเนี่ยสมบูรณ์แบบที่สุดละ ขณะนั้นว่าสมบูรณ์แบบนั้นยังมีตึกตักนะมีวิบาก11ประการ จริงๆมีอยู่ตลอดเวลาท่านตรัสว่าโลกนี้พร่องเป็นนิดมันมีนิดนึงของพระพุทธเจ้ามันจะมีนิดนึงที่ ข้อมูลจะยังไม่ครบนิดนึงนะบางจังหวะที่วิบากเข้า ข้อมูลจะยังไม่ครบมานิดนึงเป็นจังหวะจังหวะอยู่ฟบ นะข้อมูลจะยังไม่ครบแต่แป๊บเดียวท่านจะใช้วิบากนั้นหมดทันทีแล้วข้อมูลครบทันทีเลยเร็วมากเลย ข้อมูลท่านครบเร็วมากเลยครบปุ๊บท่านตัดสินใจถูกปั๊บเลยเปลี่ยนฟับฟับฟับเลย ตัดสินใจประมาณการกระทำได้เหมาะที่สุดเลย ข้อมูลครบปุ๊บโอ้โหปรับปั๊บนะ ของท่านจะได้ข้อมูลที่ครบเร็วที่สุด ของพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ข้อมูลที่ครบเร็วที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดเลย นอกนั้นรองลงมาพระโพธิสัตว์รองลงมาเรื่อยๆก็จะได้ช้าไปเป็นลำดับ <laughs> รองลงมาก็ช้าหน่อยช้าไปอีกช้าไปอีก ปุถุชนเนี่ยโอ้โห คุณเอ๋ยยาวนาน นะปุถุชนเนี่ยยาวนาน กว่าจะได้ข้อมูลครบแบบธรรมดาธรรมดานี่ก็ ยาก ข้อมูลธรรมดาธรรมดาที่ครบ ไม่ต้องพูดถึงเลยข้อมูลระดับวิปลาสสี่ ระดับไตรลักษณ์ที่แท้จริงระดับวิปลาสสี่นี่โอ้โห อันนี้ยาวนาน กว่าจะได้ข้อมูลครบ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  จนมีฤทธิ์สลายกิเลสได้โอ้โหยาวนาน <coughs> อันนี้ยาวนาน จนมีฤทธิ์สลายกิเลสได้มีฤทธิ์ประมาณการกระทำให้ถูกต้องให้พอเหมาะเนี่ยโอ้โห ยาวนาน นะ อันนี้ ยากยากสุดยาก เป็นฌานวิสัย นะเป็นอริยะเป็นฌานวิสัยขึ้นไป นะมันเป็นอริยะเป็น พุทธะที่เป็นฌานวิสัยขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันยากไปเรื่อยๆนะอันนี้ยากอ่ะก็เรียนรู้กันไป